พร้อมแล้วจับเวลา
หน้ากากสายฟ้าคะ
จ๋า
เราเคยได้ร่วมงานกันไหมจ๊ะ
คุณเคยมาขอผมถ่ายรูปนะ
ฮะ
เคยขอเขาถ่ายรูป
คุณฉันขอผู้ชายทุกคนนั่นแหละ
ไม่ได้ช่วยข้อมูลนี้ไม่ช่วย
อายุเท่าไหร่คะ
ยี่สิบถึงสามสิบครับ
เฮ้ยจริงเหรอโอ๊ยตายแล้ว
โกหก
ฟ้าผ่านะคะถ้าโกหกเนี่ย
ฟ้าผ่านะ
คุณเป็นนักร้องสายร็อกก็เปล่าคะ
สายสิญจน์ก็ไปได้ครับ
สายสิญจน์ครับผมพี่หนึ่งครับ
ช่วงนี้คุณร้อนเงินไหม
โอ้ไม่ไม่ครับเฉยๆผมรวยครับ
เป็นคนขี้อวดเป็นคนขี้อวดผมชอบ
คุณเป็นนักร้องในยุคไหนยกตัวอย่างเป็นรุ่นเดียวกับคุณอะใคร
ไม่รู้เหมือนกันฮะเห็นดังกันทุกคนเหลือแต่ผมเนี่ย
เหมือนตัดพ้อตัวเอง
โอ้ น้องสาร
สายฟ้าเกี่ยวอะไรกับตัวคุณคะ
เร็วแรงซอยเร็ว
โอ้ ว้าว
ของดีประจำบ้านเกิดของคุณคืออะไรคะ
ก็ผมนี่แหละฮะ
เออต่อจากครูอ้วนแล้วกันนะคะของอะไรที่ขึ้นหน้าขึ้นตาที่บ้านคุณ
สิวฮะ
ว่าแล้วไงว่าแล้ว
เมฆเมฆเมฆ
ลืมไปแล้วว่าเมื่อกี้จะพูดอะไร
แล้วลุกขึ้นมาทำไม
คุณมีคู่แฝดไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีครับ
แฝดไม่มี
คุณเป็นลูกครึ่งอะไรคะ
ครึ่งพ่อครึ่งแม่ครับ
ถูกต้อง
เฮ้ยชัดว่ะ
สัดส่วนเท่าเท่ากัน
เริ่มเข้าวงการตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
ตัวเท่านี้
ตัวเท่านี้
เล็กไปเข้าไปเป็นอะไรวะนั่นน่ะฮะ
คุณพูดได้กี่ภาษาคะ
สี่
หนึ่งคือ
ไทย
สอง
อังกฤษ
สาม
เกาหลี
สี่
จีน
เฮ้ย
ขอขอลอง
พูดพูดให้ฟังหน่อยเอาเอาจีนหรือเกาหลีก่อน
เกาหลีเกาหลี
เกาหลี
จีนจีน
จีนจีน
你好啊我是ฉลามขาว
อ๋อ
เฮ้ยอันนี้ใช่อันนี้ใช่อันนี้ใช่
อังกฤษอังกฤษ
Hello I spoke a little bit England
อ่าไม่น่าใช่แล้ว
ไม่น่าใช่
ไม่น่าใช่
ขอดูท่าเต้นของคุณหน่อยค่ะ
จังหวะมา
หล่อค่ะ
นั่งนั่งนั่ง
อะไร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 
เออไม่ทราบคุณเข้าทรงเหรอคะ
ปลาครับ
ขอโทษทีค่ะ
เขาเป็นปลาครับ
โทษทีค่ะโทษทีค่ะแหม
มีมีอะไรเผาอีกไหม
เวลาไปทำงานมันชอบใส่ฟองน้ำเสริมนม
ทำไมอ่ะ
คนนี้เหรอ
ใช่ทำให้คนอื่นเข้าใจผิดว่ามันเล่นอกมาเยอะแต่จริงๆมันใส่ฟองน้ำ
เฮ้ยดีดีว่ะดีว่ะกรรมการไม่ต้องเสียเสียอะไรเลย ปล่อยให้หน้ากากมันทะเลาะกันเดี๋ยวมันก็เผยตัวของมันเอง
พี่หนึ่งครับ มึนถึงกับมึนทิศมึนทิศเลย
คุณผ่านเวทีประกวดเวทีเดียวกับไอ้ปลาคาร์ฟใช่ไหม
ปะครับเขาประกวดอยู่แถวแถวสีลมนะคะ เขาก็ไม่ได้ขึ้นประกวดเวทีร้องเพลงนะคะ
คนละเวที
คุณช่วยบอกความลับเกี่ยวกับหน้ากากปลาคาร์ฟให้เราฟังสักข้อสิครับ
หน้ากากปลาคาร์ฟนี่นะคะ ชอบไปฉีดบางอย่างที่คลินิกแถวทองหล่อค่ะ
ทุกคนอยู่นิ่ง
กูจำนะมึงกูจำนะ
หยุด หยุด
คุณหอยเหลืองค่ะ เคยเป็นนักร้องประกวดมาก่อนใช่ไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
เขาถามหอยเหลือง
ทางนี้ก็เหลืองเหมือนกันนะคะ
เคยครับครู
พี่หนึ่งครับ
คุณเป็นนักร้องหรือนักแสดงมากกว่ากัน
ถามใครครับ
ถามมึงสองคนอ่ะ
เหลือง
มีความสามารถเรื่องร้องเพลง แต่เขาให้ไปแสดงมากกว่าครับ
เอออ่ะละหอยชมพูหอยชมพู
ดิฉันเป็นเซเลบริตี้เมืองไทยค่ะ
คุณเป็นคู่พี่น้องใช่ไหมครับ
ไม่เคยพี่น้องกัน
เป็นคนเนื้อเป็นคนเนื้อ ไม่ใช่พี่น้อง
คุณสองคนเป็นคู่จิ้นกันใช่ไหมคะ
ไม่เคยจิ้มกันครับ
จิ้ม
จิ้น
อ๋อไม่เคยจิ้มกันครับ
กรรมการพร้อมไหมครับทั้งแปดคน
เดี๋ยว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 
อะไร
เออแอบดูตั้งนาน
เฮ้ย เฮ้ยกระต่ายป่า
พวกนี้นี่ทำได้แค่นี้เองเหรอ
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณอยู่คนละกรุ๊ปคุณมาทำไมเนี่ย
มาแอบดูเฉย
อ๋อแอบมาสืบว่าใครจะเข้าไปเจอคุณอย่างเงี้ยเหรอ
ๆ ใช่ The Mask ใช่ไหมกูนึกว่ามาเต้นงานวัด เขาเรียกว่าครบรถค่ะ เดี๋ยวนะ มาผิดถิ่นแล้วกูว่าลุมตบเลย
เฮ้ยเดี๋ยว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 หลามหลามเดี๋ยว เฮ้ยหลามหลามหลามใจเย็นหลามพี่ขอพี่ขอ
ตอนแรกกระต่ายดูเก่งๆนะพอเขาจะลุมนั่นแหละ กลับก็ไม่ทัน
คุณคะคุณเป็นคนเรียบร้อยเหรอคะนั่งหนีบขาตลอดเลยค่ะ
เนี่ยเขายืนอย่างนี้ตลอดเลยนะ
ไม่ ช่วงนี้เป็นช่วงไข่ตกพอดีเขาต้องหนีบขาไว้ค่ะ เป็นคนเรียบร้อยค่ะ
เป็นคนเรียบร้อย
คุณแม่กับคุณคะ
คะ
คุณมีพี่น้องกี่คนคะ
มีพี่น้องสิบคน
โอ้โห
สิบคนแม่ยังอยู่ไหมคะ
ทำไมฮะทำไมฮะแม่อยู่ไหม
โอ้โหสิบคนนะกันเอ้ย
เคยมาหน้ากากนักร้องแล้วใช่ไหมครับ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยครับ
คุณโกหกใช่ไหมคะ
สงสัย
รู้สึกยังไงกับหน้ากากโลมาคะ
ก็ถ้าไปทอดกระเทียมก็น่าจะอร่อยดีครับผม
โลมาทอดกระเทียมเลยเหรอ
ที่บอกว่าอยากมีคนพากันขึ้นจานบินไปด้วยอ่ะอย่างเราอะพอได้ป่ะ
ผมว่าหัวคุณโตไปน่าจะขึ้นยานผมไม่ได้นะ
ติดหัวติดหัว
อันนี้น่าจะเต็มยานแล้วเนาะ
ใช่
แต่เราตัวเล็กนิดเดียวเราขึ้นยานได้นะ
อันนี้ไปได้ไหม
พอดี มีคุณไอซ์นั่งหน้าแล้วคุณนั่งหลังได้ไหมฮะ
อ้าวเหรอ
แล้วคุณถามเขาหรือยังเขาไปหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีแต่คนอยากขึ้นจานบิน ไม่มีใครอยากโดนฟ้าผ่าสักรอบเลยเหรอครับ
อยากรู้ว่าจานบินน่ะล่อนไหวหรือเปล่า
บอกเขาไป
จานบินล่อนไทยมันไม่ใช่
ต้องร่อนยังไง
เดี๋ยวนะ
หยุด
อยากโดนฟ้าผ่าสักเปี้ยงสองเปี้ยงเลย
กลับมาตรงนี้ดิกลับมาตรงนี้
ถ้าสมมติคุณมีโอกาสได้มีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองคุณอยากจะเชิญแขกรับเชิญเป็นใคร
เป็นเมฆไหม
จะเอาเมฆไป
เอาหมดนี่เลยค่ะ
ค่าตัวกูแพงนะ
ว่าไงล่ะ
ค่าตัวกูแพง
แนวเพลงที่คุณร้องอยู่ทุกวันนี้คือแนวเพลงลูกทุ่งใช่ไหมครับ
ส่วนใหญ่จะร้องร้องออกไปหาอะไรกินหรือว่า ร้องออกไปเออออกไปเที่ยวเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ร้องออกไปหาอะไรกิน
คืออะไร
คืออะไรคืออะไร
มูลเธอไหวไหมอ่ะ มันเป็น character
อ๋อเป็น character
character
character character นี่คือเขาเป็นคนคุมดนตรีนะ
นั่นมัน conductor
หยุด หยุด เวลาพูดทีละคน
conductor ที่เขาเป็นคนทำเพลงใช่ไหม
อ่ะคอนดักอ่ะ
เขาบอกว่าทีละคน
ขอบคุณครับจารย์บินครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
มีคนทักว่าคุณเนี่ยเสียงเหมือนนักร้องคนไหนบ้างคะขอมาชื่อหนึ่ง
เออ
แม่ตั๊กค่ะ
แม่ตั๊ก
โอ้โหจริง
เสียงเหมือนพี่ตั๊ก
แม่ตั๊กมายุรา
แม่ตั๊กมายุรา
ร้องเพลงพี่ได้เปล่า
เออร้องได้ไหม
ชนะไปเลย
ยัง
สองมือกราบลงที่ตรง
แม่ไหนวะ
เออเดี๋ยวนะเออมึงร้องแม่ไหนเนี่ย
ถ้าผ่านเข้ารอบได้ คุณอยากแข่งกับหน้ากากไหนมากที่สุด
กาน้ำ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 
กาน้ำ
ทำไมอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาเราพวกเดียวกันเราจะไม่แข่งกันเราต้องจับมือกันเอาหมากลับบ้าน
เวลาคุณใส่รองเท้าคุณชอบใส่รองเท้าหนังเกือบถึงเข่าเลยใช่ไหมครับ
ใส่ถึงคอเลยค่ะ
คุณชอบใช้ของแบรนด์เนมไหมคะ
ซาร่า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 
เขาพยายามกบเกลื่อน เขาพยายามกด
อยากเต้นเฉย
อยากเต้นอยากเต้น
เต้นเฉย
ดีใจเจอซาร่า
เหรอแล้วใช้ไหมแบรนด์เนมอ่ะ
ก็ใช้บ้าง
ใช้บ้างครับ
แม่กระพุนแม่กระพุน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 
คุณอย่ามาเล่นคุณอย่ามาเล่นกับน้องดังพันกรของผมแบบนี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ทำไม
นุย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 
คุณเคยออกผลงานเพลงไหมครับ
โทษโทษนะคะชื่ออะไรคะเรา
อ๋อชื่อโตครับ
โอเคถ้ามีลูกจะได้ไม่ตั้งชื่อว่าโต
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวชื่อลูกจะไปซ้ำชื่อพ่อ
ชื่ออะไรนะฮะ แมงกะพรุนปะฮะ
แมงกะพรุนค่ะ
มีลูกจะไม่ตั้งชื่อแมงกะพรุน
ทำไมอ่ะ
ไม่ชอบ
เห็นหน้า นุ้ยวันนี้ นึกถึงสูตรสี่เหลี่ยมจัตุรัส
ทำไมอ่ะยังไงฮะ
ด้านคูณด้าน
โอ้ยชอบอ่ะชอบชอบเอาอีกอย่ายอมอย่ายอม
อย่ายอมอย่ายอม
ซาร่าเล่นอย่างนี้เคยดูคลิปคลิปหนึ่งไหมฮะ
อะไรฮะ
ทุกคน
ส่วนตัวไม่ได้เกลียดอะไรนุ้ยแต่นุ้ยจงจำไว้
ว่า
วันไหนถ้ารถชน กูนี่แหละคนขับ
มันต้องเกลียดกู มันต้องเกลียดกูแน่ๆ
เอ่อที่พี่ที่ผมทายว่าดังพันกรกูถอนนะ
ช่วงนี้คุณชอบถ่ายรูปคู่กับแฟนโชว์ใน ไอ จี ใช่ไหมครับ
ป่าไม่เข็ดเหรออาจจะโดนด่าเหมือนด่าไอ้นุ้ยก็ได้โอ๊ย ป่าไม่เข็ดเหรออาจจะโดนด่าเหมือนด่าไอ้นุ้ยก็ได้โอ๊ย
เกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับหน้ากากปลาคาร์ฟทำอะไรผิดถึงทำให้คณะกรรมการและเหล่าแก๊งหน้ากากสะใจได้ขนาดนี้
สิ่งที่คุณได้ยินอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณได้ยินจริงๆก็ได้
หนึ่งสองสาม
หมดเวลา
อีบ้า โอ๊ย
สำหรับหน้ากากที่เหลือมีอะไรจะด่าเขาไหม
ตอนแรกก็ไม่คิดว่าใช่แล้วแต่พอมึงพูดออกมาได้จบเลยแล้วเมื่อกี้ รอบหน้ามึงถอดหน้ากากร้องเหรอ
อันนี้เจ็บอันนี้เจ็บ อันนี้เจ็บ หอยแม่นหอยแม่นมาเป็นคู่มา
เฮ้ยสงสารอ่ะ
มึงไม่ต้องสงสารกูหรอก ตอนเนี้ยน้ำตานองหน้ากูแล้วเนี่ย กูจะบอกแม่กูยังไงวะเนี่ย
อืมอ้วนรู้สึกสำเนียงสำเนียงเนี่ยมีมีความรู้สึกเหมือนกับว่าคุ้นๆ
ผมว่ามีความรู้สึกเหมือนกันมีความรู้สึกว่าเขาเสียงแห้ง
เออ
เสียงแห้งเหมือนคนไม่ค่อยได้กลับบ้านไปกินน้ำอ่ะ
มองก่อนมองก่อน
มองก่อน
คิดว่าโชว์ของพวกคุณดีกว่าเขาไหมครับตีน้อยโชว์คุณเป็นยังไงเทียบกับโชว์นี้
มันเทียบกันไม่ได้
ของเราดีกว่า
ของเขา
มี
ดูเองเลยไม่ชอบคุยเจ็บคอ
พญาเหยี่ยวครับ
เขาคือมืออาชีพครับ
ครับ ไม่พูดเยอะอยากกลับบ้านอยากกลับบ้าน
ตอนนี้คุณมีลูกกี่คนคะ
ตอนนี้สองลูกครับ
คนที่
คุณหน้ากากพญาเหยี่ยวครับถ้าเกิดตื่นเช้าขึ้นมาวันหนึ่งลูกสาวคุณไปบอกว่าคุณพ่อคะหนูมีแฟนแล้วค่ะชื่อเสนาหอย คุณจะทำยังไง
ผมมั่นใจครับว่าลูกสาวผมไม่ใฝ่ต่ำ
ครูอ้วนครับ
ทำไมคุณถึงแต่งเป็นหน้ากากพญาเหยี่ยวคะ
ผมเคยถูกรถเฉี่ยวครับ
เคยถูกรถเฉี่ยวและเกี่ยวอะไรกับพญาเหยี่ยว
มันก็คล้ายเฉี่ยวเหยี่ยวเฉี่ยวเหยี่ยวก็
จริงไหมครับที่คุณคือตลกที่รูปหล่อที่สุดในประเทศไทยครับผม
ไม่จริงครับผมเป็นคนดูดีฮะค่อนข้างจะเท่ครับ
ถ้าวันหนึ่งลูกชายของคุณเดิน
มึงต้องอยู่ลูกกูแล้วมึงเนี่ย
ไม่ขึ้น
ฟังก่อนสิ
ไม่ขึ้น ใจเย็นฟังเขาหน่อยฟังเขาหน่อยครับ
วันหนึ่งลูกชายพี่เนี่ยเดินมาบอกพี่บอกว่าเขามีแฟนแล้ว แล้วคนนั้นเป็นเสนาหอยครับ
สุดท้ายมึงก็เปิดธาตุแท้ของมึง
คิดว่าเป็นพี่เท่งมีใครเห็นด้วยไหมครับกับนนท์
เห็นด้วยค่ะ
สี่คนเห็นด้วยนะครับ
ไอ้หอย
ฮะ
เอาอีกแล้วมึงนะไม่ยกมือ ถ้างานนี้มึงทายผิดนะ เลิกกินข้าวมึงกินหญ้าซะ
พี่ว่าใคร
คุณคือคุณโหน่ง
โหน่งหอมอย่างนี้เลยนะ
ใจเย็นๆมีสติมีสติ
โตโตนะคุยกับมึงอะกูไม่อยากถอดหน้ากากอะกูเริ่มถอดใจแล้วล่ะ
คุณคือคุณคือคุณโหน่งชะชะชา
แล้วแต่มึงเถอะ
หน้ากากพญาเหยี่ยวถอดหน้ากากครับ
โอ้โห พี่น้อง
พี่เท่ง
พี่เท่ง
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณเท่งเท่งเท่ง
เฮ้ยเสียใจไม่ใช่พี่โหน่งเหรอ
คล้ายใช่ไหม
คล้ายมากอ่ะ
คล้ายไม่คล้ายมึงคล้ายจะบ้ามึงอ่ะ พี่เท่งเป็นเขาเรียกอะไร
อันนี้พักรบครับ
พักรบ
ครับ
พี่นุกหนานเออเหรอเฮ้ยอัดกี่โมงอ่ะพี่ทุ่มหนึ่งอัดไม่น่าเกินสามทุ่ม นี่จะตีสามแล้ว
ทำไมถึงเป็นพญาเหยี่ยว
ก็บอกแล้วไงตอนเด็กเคยถูกรถเฉี่ยวทีนึง
นี่เรื่องจริง
ก็แล้วแต่จะเชื่อไม่เชื่อกันแล้วแต่
ขอสนุกสนุกสักเพลงสดๆได้ไหมครับกินตับได้ไหม
ชั่วโมงนี้นะ
เออ ตอนนี้ติดตามพี่เท่งได้ที่ไหนบ้าง
ก็ขับรถตามติด จี พี เอส นะ
หมายถึงเฮ้ยเป็นแฟนคลับเป็นแฟนคลับอยากดูพี่เท่งต้องดูทางไหน
มีให้เยอะนะฮะทั้งทางทีวี ทางหน้าหนึ่ง เออ ทางโลกโซเชียล
เออ
แต่ตอนนี้มันทุกอย่างจางหมดแล้ว
อ่า
จางจาง
ตอนนั้นมันเป็นเรื่องอะไรนะพี่ตอนนั้นที่มันดังๆ
มึงต้องการอะไร
นี่กันไงกันน้องเท่งไง
เออแต่คำถามมึงเนี่ยไม่น่าเป็นน้องกู
เออพี่เท่งครับ มารายการหรือจะมาเล่นเรื่องจันทโคลบครับผม
นั่งนั่งเกาเท้าไปวันๆแล้วอ่ะ พี่พี่ให้เกียรติรายการผมหน่อย
นี่ดูลักษณะท่าทางพี่เท่ง น่าจะง่วงแล้วล่ะเอาดมดมดม
มันมันสบายไปไหม
เออปล่อยเหอะ ไม่ไหวจริงๆถามหน้ากากหมีครับ
ครับ
คุณเคยเปียกน้ำฝนไหมครับ
เคยเปียกน้ำฝนไหมเคย
เคย
ผมรู้แล้วเขาคือใคร
เฮ้ย
ใครอ่ะ
เจนนี่โพสุวรรณ
เจนนี่
เทียนโพ
เทียนโพสุวรรณ
ใช่
ทำเพราะอะไรฮะเปียกฝน
ไม่รู้เหมือนกัน กรุณาให้อภัยด้วย
ครับ
มันดึกสงัดแล้ว คนคนนี้เกิดมาเพื่อเป็นนักร้อง เกิดมาเพื่อขายเสียง เพราะทุกอย่างในร่างกายเขาขายไม่ออกแล้ว พี่คิมผมชมนะ
เกือบจะดีแล้ว
เขาไม่ใช่เจนนิเฟอร์คิมครับ
เฮ้ยนี่นี่
เขาคือเฟอร์นิเจอร์คิมครับ พี่แท่ง เป็นไงมุกผมเป็นไง
ไอ้หอย ชีวิตมึงเป็นนักการเมืองได้
ทำไมฮะ
พูดแล้วคนเงียบ